สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตบ้านพักเนาะค่ะ จะมาอัปเดตบริเวณ รอบๆเนาะค่ะ ตอนนี้ทีมงานของเฮาเนาะก็จะยังเหลือผู้ใดแหน่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ทีมงานเฮากำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆเลยเนาะค่ะ อันตอนนี้เนาะค่ะก็อยู่บริเวณ เวทีเนาะค่ะพี่น้องเวที อันนี้ทีมงานของเราก็จัดเก็บอุปกรณ์ไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ บนเวทีของการแสดงเนาะค่ะ อันนี้คือเพิ่นเพิ่นเก็บไว้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเก็บไว้เพิ่นเอาผ้าเต็นท์คลุมอุปกรณ์เครื่องเสียง อันนี้ก็จะเหลือแค่กลองอาจารย์บิวเนาะค่ะ เพราะว่าอาจารย์บิวบ่ได้กลับเด้อค่ะมื้อนี้ อันที่เหลือนี่ก็ทยอยกลับเนาะค่ะทยอยกลับแหน่แล้ว อันอยู่ด้านหลังนี่คือจะเป็นเสียงเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะหัวหน้าเพิ่นกำลังไลฟ์สด นี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ออฟฟิศ ดอกไม้ก็บ่ได้ตัดแต่งค่ะ ดอกไม้บ่บ่ได้ตัดแต่ง ปลูกไว้แต่พู้นค่ะแต่ป้ารุ่นมาพามาปลูกเนาะค่ะ ยังไม่ได้ตัดแต่ง ไปหยังจ้า
ว่าลงตรง
<laughs> ไปยามตรงบ่จ้า
ว่า
โอ้
อยู่
จ้า มีข้าวดออยู่บ่จ้าพ่อบุญ
มีอยู่เด้
ห้อมละบ่
อีกบุญดอก
อ๋อจ้า
บุญหน้าผู้เด้หน้าบักจานผู้หน้า
เออ อืม อ๋อ ทางพี่เนาะค่ะ เพิ่น เพิ่นสั่งทรายสั่งปูนเนาะค่ะ เพิ่นสั่งทรายสั่งอิฐมา อ๋อ พยาบาลเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอีกเนาะค่ะพู้น พู้นค่ะ อัปเดตบ้านพักเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เพิ่นมี เพิ่นมีรายการเนาะค่ะ เพิ่นมีรายการจะก่อสร้างอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสั่งทรายมากับสั่งอิฐมาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวจ้ะพี่น้อง ป่าข้าวป่ารุ่นเนาะค่ะพี่ อ้อ ผู้ใดคืออารมณ์ดีแต่หัวค่ำแท้เนาะค่ะ เบิ่งดอกไม้สวยๆเนาะค่ะ พี่น้อง ชมดอกไม้สวยๆยามมื้อแลงเนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องแค่เราอยากมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมกันว่าบ้านพักของเรายามมื้อแลงเป็นจั่งใดเนาะค่ะอยู่กันจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาอัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็ ช่วงยามมื้อแลงก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ ผู้เพิ่นอยู่เนาะค่ะทีมงานที่เพิ่นอยู่ เดี๋ยวอวยไปทางพู้นกันต่อเนาะค่ะเดี๋ยวไปตามหาแม่ต้อยกันต่อว่าตอนนี้แม่ต้อยเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะค่ะ ว่างหั้นก็เพิ่งออกจากครัวนำกันเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวให้ ทีมงานกิน เอ้า <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ขาว
สวัสดีครับ
เฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้ากับข้าว
ครับ
ลูกชิ้นก็นึ่งไว้ให้อยู่ ผัดก็ผัดไว้แล้ว อาจารย์ขาวเนาะค่ะผู้ดูแล อาจารย์ขาวผู้ดูแลอยู่นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปหาแม่ต้อยกันต่อเนาะค่ะ โอ้ผู้ใดคืออารมณ์ดีแท้ จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
<laughs> ไปสิไปไสเนาะคือฟ้าวแท้
เราทานเราทาน
จ้า ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็อวยมาด้านทาง ไอ้หลังจากที่ออกมาจากบ้านพักเนาะค่ะว่าจะตามหาแม่ต้อยก็แม่ต้อยคาพับผ้าคาเมี้ยนหยังของหยังอยู่ก็อวยมาทางด้าน ทุ่งนากันต่อจ้ะพี่น้องเบิ่งพระอันดวงอีเกิ้งจ้ะ ดวงจันทร์เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าทางบ้านเอิ้นดวงอีเกิ้ง อันนี้ว่าจะออกไปเอาม่านเข้าค่ะพี่น้องกับสร้างซึ้งเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
เบิ่งสร้างซึ้ง
วันนี้มาม่านเขาพี่น้องเพิ่นสิพา เวียนเทียนครับ บอกพรรษาครับพี่น้อง โอ้มันถอกเบิดแล้วตัวนี้
<laughs> จะมาเอาม่านเข้าเนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวอวยมาจากไอ้บ้านพักเนาะพี่น้องเนาะก็อวยมาทางด้าน ไอ้วัฒนธรรมของเรากันต่อเนาะค่ะลืมบอกไปค่ะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเวียนเทียนเนาะค่ะ
นี่ครับม่านเขาครับ
นี่ค่ะม่านเข้า เราจะเอาเข้าไปถวายพระพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ฮอดจักทุ่มนะแม่ เจ้าให้จุดบั้งกับพ้อกันแหน่จักทุ่ม
พ่อการหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเพิ่นก็จะ เอิ้นเอาลูกบ้านค่ะไปเวียนเทียนร่วมกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของบ้านหินเหล็กไฟจ้ะ เพิ่นเวียนเทียนมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นเวียนก่อนมื้อออกพรรษาค่ะมื้ออื่นมื้อออกพรรษา อันนี้มาเอาม่านเข้าเนาะจ้ะนี่
ตอนงามๆกันนะ
ค่ะ อันเพิ่นเลือกค่ะ เพราะว่าข้าวมันถอกหมดแล้วเนาะค่ะพู้น เพิ่นก็เลยได้เลือกหาเอาเนาะค่ะ ข้าวมะ มานข้าว
ต้องเอาม่านครับบ่แม่นเอาอันถอกแล้ว
<laughs> เอามานข้าวเนาะค่ะ มันเป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อที่เราเอามานข้าวไป ไปเวียนเทียนเนาะค่ะ เพื่อให้ข้าวงาม ให้ได้ข้าวหลายหลายจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นความเชื่อของคนโบราณพาเฮ็ดมาเนาะค่ะ อันนี้น้องเมอก็มานำเดะค่ะ นี่น้องเมอก็มาด้วย สวัสดีครับ <laughs> มานำเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะ เพิ่นแอ่วไปวัดเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อย อั่น คันมีบุญมีการมีงานเด็กน้อยจะแอ่วไปวัดก่อนหมู่โลดค่ะพี่น้อง
ไปเพียไม่ต่อยอยู่บ่นี่
เอามานำแหน่ อันนี้ก็จะไปเผื่อแม่ต้อยนำเนาะค่ะ บ่หั้นว่าจะพาย่างไปหาแม่ต้อยเนาะค่ะ เพิ่นคาเก็บผ้าเมี้ยนผ้าอยู่เทิงบ้านใหญ่เนาะค่ะ อิหล่าบ้านนาก็บ่สามารถเข้าไปถ่ายคลิปในหั้นได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น เป็นบ้านส่วนตัว เป็นห้องส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะ เราก็ต้องรักษากฎระเบียบคือกันเนาะค่ะ อวยมาทางด้าน อั่น วัฒนธรรมของเราต่อเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เราเฮ็ดอิหยังแหน่ หลังจากที่อัปเดตบ้านพักมาแล้วเนาะค่ะ เราก็อวยมาทางด้าน อั่น วัฒนธรรมของคนบ้านหินเหล็กไฟกันต่อเลยจ้ะ ใช้คู่หนึ่งค่ะ คู่หนึ่งต่อคนหนึ่งเนาะค่ะนี่ อือ ใช้คู่หนึ่งไปเวียนเทียนค่ะ ทางใดเพิ่นเวียนมื้อนี้แหน่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะค่ะ ดวงอีเกิ้งก็งามงามค่ะมื้อนี้เต็มดวงเลยเนาะค่ะ
นี่ครับ ม่านเขาครับ พี่น้อง ม่านแกครับ ม่านแกห้อมแตกครับ
<laughs> จ้า อันนี้เราก็จะเอาไปเวียนเทียนเนาะค่ะ ผู้ละคู่จ้ะ เดี๋ยวอวยไปทางด้านในบ้านกันต่อเลยเนาะค่ะ ว่าบ้านเราเฮ็ดกันแบบใดเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วเนาะค่ะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ในการไหว้เนาะค่ะพี่น้อง มากัน มื้อนี้บ่ได้เวียนเทียนเนาะค่ะ เพราะว่ามาฮอดที่เพิ่น เพิ่นให้ไต้ประทีปซื่อซื่อเนาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จั่งจะเวียนเทียนกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจั่งมาอัปเดตกันเนาะค่ะพี่น้องว่าบ้านเราเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ช่างตึงเนาะค่ะ ไปเป็นผู้ไป ไปไหว้ไปไต้เทียนก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือวัฒนธรรมของคนบ้านหินเหล็กไฟเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดร้านจั่งซี้เนาะ อันนี้มื้อนี้เพิ่นอนุญาตให้ ให้ได้จูดประทัดได้เนาะค่ะ จั่งใดเสียงรบกวนก็ขออภัยนำเนาะค่ะ เอาเอาเอา
มากระได
เอา
ใต้
เลย
ถอดเกือบ
ตื่นประทัด
ถอดเกือบถอดเกือบ
ตื่น ตอนนี้เนาะ
มันห่อนได้ล่ะ
ก็จะเสียงดังในจักหน่อยเนาะค่ะ
ใต้ลูกใต้ใต้โลก ใต้เป็นหยังคือบ่ใต้ นี่ไว้
สีร่ม
เอาเบิ่งหมู่เพิ่นใต้อยู่นั่น
สีร่มน้ำหมา
ยังคือบ่เป็น เบิ่งหมู่เพิ่นใต้นั่นใต้ นั่งเอา
อ่ะ
พอได้ไหนแม่
เออถอดออกมาใต้ลูกนี่มึงบ่เบิ่งบ่นี่แม่พาเฮ็ดอยู่นี่ ไม่ ไม่ก็เอาบูชาไปนี่
แล้วมาจุดน้ำแม่
เอาตีก่อน
นั่นน่ะมีคำ อธิษฐานอันนี้หยังล่ะ
เอาไว้
ใต้โลด
ว่านี่มาทางนี้ล่ะ
ลืมเบิด มันลืม
เอาที่ถาม อย่ามาทางนี้มาทางนี้มาหาแม่
เห็นหงทางไปท่านล่ะ
ร่างกายแข็งแรงเด้
มาไม่อยู่นี่
อ ทางแม่ต้นเร็ว
อย่างง่ายๆไว้
อันนี้เอาหนีไปจุดนะ นี่ค่ะ
บ่ลืมว่าเนี่ย
เอาเทียน เอาเทียนเอาไป
ไอ้แม่
เอามากัน เทียน
แม่ได้ยินเสียงตื่นเสียงอันนี้แม่บ่ได้จักแนวโลด กินแล้วผิดพุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นพาเอาไว้พุ่น
โอ้ ย ยังคือผงอยู่หั่น
เออ
เอาเทียนมา
เพิ่นเฮ็ดมองเอาไว้ให้ไว้อยู่นั่น
ยังคือผงอยู่ทาง
แม่แม่เอาไป
อย่าไปเห็นหงทางไป
พยาบาล
อธิษฐานเอามันอย่างนี้
จุดยังก็ย่ายอธิษฐานยังก่อน
แม่เอาไปเลยบ่
ถูกจุดเทียนไป ไป
ให้เฮือง
เนี่ย นี่ละ
แสงสว่างให้มีเดยหลายจุดหันแล้วก็เอาร่มปกนิดหน่อย
เฮ้ยเยี่ยว
ไปทางมา
คือบ่ร่มมันเบิด
แม่แม่แม่
อันนี้อะไร
ตาตา
งานมาเรื่อยเนาะ เดี๋ยวแม่จุดก่อน
แม่
เสร็จแล้วก็เวียนเทียนพี่น้อง พื้นบ้านอีสานบ้านเฮา
เออเสียบลงสิล่ะ ครับ เสียบ
พอการมันก็มาพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นให้ให้ไต่เลยครับเพิ่นให้ไต่ก่อนนะครับมื้ออื่นจั่งสิเวียนเทียนครับ
โอ้ยก็ชั่วแท้ๆละเนาะคนนี่เนาะ
มาลูกมาได้ มาได้พี่ค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไม่ลูกเดี๋ยววันนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนากับลูกเนาะค่ะกับ สาก็ได้มาเวียนเทียนแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีของคนบ้านหินเหล็กไฟเนาะค่ะจั่งใดมื้อนี้ก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะเสียงดังแรงเนาะค่ะจั่งใดก็ลาไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ไปจุด